กราบสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะครับอยู่ผมคนเดิมเลยนะครับวันนี้ไม่เที่ยวจะมาเล่นเกม Goose Goose Duck นะครับ เกมห่านห่านเป็ด นะครับ แต่ไม่มีไก่
Oh fuck.
นะโอเคจะมาเล่นกันเลยนะครับ เราเคยเล่น ผมเคยฝึก tutorial นะครับ ให้ดูวิธีการเล่นแล้วเราน่าจะพอเล่นได้อยู่มั้งนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ เกมนี้มี
เดี๋ยวพูดมาดีเด็กเขีย
เฮียกูลืมไป
ครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้โบดหมอ
เดี๋ยวเราเพื่อนเราอีกคนนึงนะ ได้เปล่า
ดูเหมือนว่าเขาจะเนี่ย
เดี๋ยวแบบ
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีไมค์ตรงนี้นะครับมีลำโพง
มอสไอ้มอสแผนอะไรวะมอสอะไรวะ
impostor นะไม่ใช่เป็ด หรือบอกไป impostor มันเป็นเป็ดนะครับ แต่ว่า crewmate ก็เป็นห่านโอเค แต่ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเซียนแบบนี้ก็อาจจะเล่นผิดพลาดกันบ้างครับผม วะ เล่นยังไงเนี่ย กดยังไงเนี่ยกดอะไรเนี่ย What the fuck What?
เมื่อกี้ใคร report อ่ะ
พูดเรานะดิเราไม่ฟ้าเลย
มันจะเป็นภาษา
อะไรพูดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปนะ
พูดภาษาอะไรอ่ะ
เราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
โหวตมาเรามาดิ
คนที่เนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องโหวตแม่ง
อย่าโหวตมันอย่าโหวตมัน
เป็นหน้าโรเวอร์
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ มันมีท่อเอ็มนี้ อันนี้เป็นห้องสำหรับฆาตกรป่ะ มันเหมือนไม่มีทางเดิน ไม่ มันอาจ มาชินิก้อน ตรงนี้ได้ก็น่าจะนั่นแหละ โอเค เหมือนว่า อ๋อ ไฟจะถูกปิดนะครับ ลืมบอกไปกดแท็บเพื่อดูแผนที่ โอเค กดแท็บเพื่อดูแผนที่ เจอศพนะครับ
ไอห้องข้างล่างมันคือห้องอะไรวะ
รู้สึกว่าจะมี5คนแล้วนะครับ
กดแบบดูได้ไม่ใช่หรอ
จะมี ชมพูม่วงเขียวแล้วก็มี
ใช่
เหลืองนะครับ โอเค ดูสิ ใครจะอยู่ใครจะไป
ไม่รู้เราเป็นคนแก้ไฟ
ฮะแกล้งไฟ
แก้ไฟ ไฟซ่อมหูเหรอ
ไม่เห็นมีคนตอนแรกเห็นมีคนยืนอยู่คนนึงแล้วไม่จำไม่ได้ว่าสีอะไรอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ตรงที่มีคนตายนี่แหละ ที่เดียวกันกับนายอ่ะ
เราเพิ่งเดินมา
จำไม่ได้
ดับไงมองไม่เห็นเพิ่งเห็นศพเมื่อกี้
นั่นแหละไอ้ตบตัวสีขาวใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ที่มันนอนอยู่อ่ะ
เห็นมีคนคนนึงอ่ะจำไม่ได้ว่าสีอะไรอ่ะ
เอาไงอ่ะ
แล้วคนอื่นอยู่ไหนกันอ่ะ ตอนนี้อ่ะ
เราอยู่ข้างบนเลยอ่ะ กำลัง
คนอื่นอยู่ไหนไม่รู้แต่ที่เรารู้ก็คือ
ทำไม่ได้สักที
ไอคนที่ขึ้นหัวกะโหลกได้ไปอยู่ที่สวรรค์หมดโอเค
ไอ้ quest ที่มันเหมือน เรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือน ผมโดนฆ่าที่นี่มั้งเอ้ยตรงนี้แหละ
โอ้ยเสร็จแล้ว
ดักวิน
เนี่ยเมื่อกี้กูเห็นสีชมพูไอ้เนี่ย
เป็ดชนะผม
โหดกับกูเลย
ผมป่วยฆ่ากู
ป่วยยิงทิ้งงานแล้วเหี้ยเดินตามมึงนั่นแหละ
อ๋อมีเหรียญด้วยว้าวแจ่มแมวสุดเกินเพื่อน เดี๋ยวเราจะเล่นเซิร์ฟนี้อีกรอบนึงครับเดี๋ยว
ผมแค่แกล้งตดใส่เอง
เสียวฆาตกรมากเลย มีการ report ศพ
ไปแล้ว
ตรงไหนเอ่ย
เจอไปไหนครับ
ผมจะเงียบก่อนนะ ที่เขาจะพูดอะไร
ฮัลโหลเจอตรงไหนครับ
อย่างเงียบครับอย่างเงียบครับพูดนะครับ
เงียบโดนหมดเลยครับ
Where are you?
ครับ
เสร็จยังเอ่ยฮัลโหล อ๋อเสร็จละอ้าวไม่ต้องมาหาก็ได้นี่ What the fuck?
I'm fast as fuck, boy.
โอเค
I don't think you have any idea.
แต่ผมเป็นหาธรรมดาผมทำอะไรไม่ได้นะ
I'm fast as fuck, boy.
นี่จะเป็นห้องไปมึงน่าสงสัยเกินมึงอะ เฮ้ยไม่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  มีอะไรบ้าง ผมระแวงมากไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ โหตามนี้โหไม่เราจะอยู่คนเดียวทิ้งเราคนเดียว leave me alone จำผิดอีกกู งานเหมือนจะอยู่ตรง เหมือนว่าจะมีการ communication มันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะไปซ่อมเรื่องมีคนซ่อมอยู่แล้ว ข้าวมีด้วย communication ทัก เพื่อน ไหนวะ อ๋องานนี้เสร็จแล้วโอเคเราจะไปที่ bird วัคซีนต่อนะครับ จะไปทำวัคซีนนกนะครับ เพราะว่าเราต้องแบบฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไงทุย เจอศพ เจออยู่ที่เล็กรูมครับผม
ผมอยู่ตรง storage อะครับ อ่านถูกเปล่าไม่รู้อะนั่นแหละตรงนั้นแหละผมกำลังโยกคันโยกอะ กำลังกับโจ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 อยู่อะ
โจโจโจ
แล้วตัวม่วงทำอะไรอยู่อะทำไมเงียบอะ
เลนลูมเหรอ
หยอก
เลนลูมเหรอ
เล็กรูมครับผม ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นฆาตกรครับ
ไม่เป็นสีดำเมื่อกี้แล้วก็สี
ไม่สืบเลยอ่ะไม่มีนักสืบหรอ
สามอาจจะเล่นกันแค่
ไอ้ห่า
รู้แล้ว
กูยังไม่ทันขยับตัวเลยเฮีย
โดนปาด
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เฟส
ตาเบนครับตาเบนครับ
ไม่ต้อง
ผมเห็นสีแดงกับ
ตาเบนตาเบน
ผมเห็นสีแดงกับสีขาวกำลัง report ร่างอยู่เมื่อกี้ผม
พูดเลยนะ
ตาเบนสีขาวถอดล่าง
ไอสีชมพูแม่งปากไอ้ไม่ใช่ไอสีแดงอ่อนนะมันปากตอนแหลอะไอโต้อะ
โอ้โหไอ้บอยกูพูดความจริงกูพูดความจริงเพื่อนตาเบนกูเห็นตาเบนเชี่ยสีม่วง
แต่กูยังไม่ทันเดินเลยเฮีย
แค่เดินวนๆเนี่ยนะ
โอ้โหแล้วคอมันขาดได้ยังไงแล้ว
โอ้พูดผิดอะไรกูแค่เดินวนๆนะ
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ สีขาวสีแดงผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ชนะ
เห็นไหมตาเบนเป็นเป็ดเห็นไหมเนี่ย
เบนชั้นสอง
กูก็เลยแพร่เชื้อไม่ทันเลยนะโอ้โห ตาเบนเป็นอ่ะไอ้ยังไม่เชื่อกูอ่ะไอ้
ตาที่สอง เราต้องฆ่า คนนะครับ
เราไม่ได้เป็นอะไรนะเราผ่านดี 100%
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นโดโด้ครับเป็นโดโด้
อ้าว
เรียบร้อย
เกือบละ
บ๊ายบายครับผม
เกือบตายเพราะเสกเหมือนกัน
ไม่ใช่เป็ด นะครับโอเค พอเขาเริ่มประชุมกันผมคิดว่าผมควรจะเป็นเวลาเป็นโอกาสที่เหมาะสำหรับการสังหาร ไปละเหี้ยไปละไปละไปละ
แคนดี้ตายครับ
เจออยู่ซันรูมครับซันรูม
ฮะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ไปที่ไหนนะ
ซันรูม
แต่ผมเห็นเขาเดินไปฮอลเวย์ขวานะ ค่าเองบท
ใครครับใครครับ
แคนดี้ครับแคนดี้ครับแคนดี้เขาเดินไปฮอลเวย์ขวาครับ เขาที่ตกปลาครับ
ผมแล้วผมจะรู้ไหมก็มันอยู่ซันรูมเนี่ย
ไม่ใช่ครับอย่าไปเชื่อนะ แต่ผมมาเห็นคุณเดินไปกับแคนดี้ คุณฆ่าเขาเปล่า
ฆ่าแล้ว report เองเหรอ
เออ เขาอยู่ฮอลเวย์ขวานะเขาเดินผ่านผมไปอยู่
อ๋อ
แปลกๆนะสีฟ้า
แล้วถ้าผมไม่ใช่ล่ะ
แล้วถ้าใช่อ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวต้ม
แล้วถ้าไม่ใช่ถ้าใช่ก็โหวตผมถ้าไม่ใช่ก็โหวตคุณ
ไม่งอนไม่เอาไม่งอนไม่งอน
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวต้ม
แล้วใครบอกผมมา เดี๋ยวพาไปดูช้างเดี๋ยวพาไปดูช้างไม่ต้องงอน
เอาไหมข้าวต้มอ่ะ
ไปอะผมบ๊ายบายไม่ใช่
เอ้า
ประเด็นกูจะฆ่าไง เจอที่ kitchen นะผมเจอที่ห้องครัว
ห้องซิกเซน
ห้องครัวห้องครัวครับ
ตายน่าจะ
มีใครอยู่แถวนั้นบ้าง
มีใครอยู่แถวนั้นบ้าง
ไม่แน่ใจ
เจอใครป่ะ
เดินมาจากข้างบนครับ
แล้วใครมาเป็นกลุ่มบ้างอ่ะ
เมื่อกี้ผมยืนอยู่กับใครอ่ะมีคนมายืนเฝ้าอยู่คนหนึ่ง สีชมพูเหรอ สีอะไร
ผมอยู่คนเดียวนะสิครับ
save มึงอย่าไปโหวต อย่าเพิ่งไปโหวต
skip skip skip
กดผิด กดผิดอีกแล้วเพื่อนขอโทษ
สีแดงอยู่
ไฟดับพอดี ไฟซ่อมไงวะ กดไม่เป็น โอเค ผมซื้อเวลา ผมอาจจะ นั่นเลยนะครับ Yes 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 ชนะ
เอาจริงชอบ
ฮ่าสมน้ำหน้าฮ่า นี่ นี่
โอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุญนั่นเคียวก็ขอตัวลาไปก่อนกับเกม Goose Goose Duck ตอนนี้มันมีจำหน่ายไว้ที่ Play Store หรือถ้าเกิดใครที่เล่นบนคอมก็สามารถที่จะ ไปโหลดเอาได้ใน Steam นะครับ โอเคก็ไปแล้วนะครับบายพิว